สวัสดีค่ะ ชื่อปลายฟ้านะคะ ให้เสียงภาษาไทยตัวละครที่ชื่อว่าเอียนสีค่ะ ในเกมบันทึกลับสามก๊กค่ะ ความรู้สึกได้รับเลือกที่ได้พากย์ตัวละครนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ เพราะว่าปลายฟ้าเป็นแฟนคลับของเรื่องราวเกี่ยวกับสามก๊กนะคะ ก็ชอบศึกษาประวัติ แล้วก็ความสามารถของแต่ละตัวละครนั้นๆในสามก๊กนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้พากย์เกมนี้ การพากย์ตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะคะ เพราะว่าด้วยโทนเสียงของปลายฟ้ามีความหวานอยู่แล้ว เหมือนกับเอียนสีอะค่ะ แต่ว่าโทนของปลายฟ้าเนี่ยจะเป็นหวานแก่น แต่ตัวละครเอียนสีจะมีความหวานอ่อนโยน ซึ่งปลายฟ้าก็ต้องบิดเสียงนิดนึงเพื่อที่จะให้เข้ากับตัวละครเอียนสีตัวนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวมาลองฟังที่ปลายฟ้าพากย์เสียงกันเลยค่ะ หากไม่เรียนหนังสือจะได้เป็นสตรีที่ชาญฉลาดได้อย่างไร ขอบคุณค่ะ ก็ขอฝากเกมบันทึกลับสามก๊กไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ชื่อตินประวัติดิถาฮิรันครับ ชื่อเล่นชื่ออุ้มครับ ได้รับมอบหมายให้พากย์เสียงตัวละครโจโฉในเกมบันทึกลับสามก๊กครับ สำหรับความรู้สึกแรกที่ ได้รับมอบหมายให้ ลงเสียงตัวละครโจโฉเนี่ยนะครับ ก็มีความรู้สึกที่ตื่นเต้นและดีใจมากๆ เพราะว่า อย่างที่เราทราบกันในวรรณกรรมสามก๊กเนี่ยนะครับ ตัวละครโจโฉเป็นตัวละครที่มีความสำคัญต่อเรื่องเป็นอย่างมาก แล้วก็ ด้วยบุคลิกของเขาที่มีความ เข้มแข็งขึงขังเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะครับ ก็ทำให้เป็นโจทย์ที่เราจะต้องมาศึกษามาทำความเข้าใจกับตัวละครว่าเอ๊ะเรา ควรจะให้เสียงเขายังไงในเวอร์ชั่นของเกมแบบนี้นะครับ เพราะว่าที่เราเคยดูมาในเวอร์ชันหนังก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งแต่ในเกมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเราก็ต้องมาตีความแล้วก็ ต้องให้เสียงที่เข้ากับลักษณะบุคลิกของตัวละครด้วยนะครับ ไม่ให้มันโดดเกินไป ในการทำการบ้านก็พยายามศึกษาบุคลิกของเขานะครับ จากโจทย์ที่ได้รับแล้วก็ในวรรณกรรมที่มีในหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นในหนังสือในภาพยนตร์อะไรก็ตามนะครับ แล้วก็เอามาตีความในแบบฉบับของเราในการถ่ายทอดให้เสียงตัวละครตัวนี้ก็ ตัวนี้ตั้งใจมากๆเลย ก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวฝากผลงานเสียงของโจโฉในเกมบันทึกลับสามก๊กด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ คนคนนี้คืออัจฉริยะใต้บัญชาข้า พวกไร้ประโยชน์อย่างพวกเจ้า ก็เหมือนกับคุณธรรมที่ไร้ค่า ใต้ล่าคือของข้า ข้าพร้อมรังแกคนใต้หล้า แต่ไม่ยอมให้ใครหน้าไหนเอาเปรียบข้า หากอยากชนะคนอื่น ย่อมต้องทำให้ตนไม่พ่ายก่อน
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรค่ะ ลงเสียงภาษาไทยเป็นตัวละครเตียวเซียนในบันทึกลับสามก๊กค่ะ ความรู้สึกที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมพากย์เกมนี้นะคะ บอกเลยว่ารู้สึกดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นความฝันของแพรในการพากย์เกมนะคะ ก็เลยรู้สึกดีใจมากเลยที่ได้รับการติดต่อมายากมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็บอกเลยว่า <laughs> ไม่ยากนะคะ เพราะว่าเป็นเสียงที่เป็นเสียงของแพรเองอยู่แล้ว แต่ว่าในขณะเดียวกันตัวละครเตียวเซียนเป็นตัวละครที่แฟนๆสามก๊กรู้จักกันเป็นอย่างดี ดังนั้นก็เลยอยากที่จะทำให้เตียวเซียนของแพรค่ะ เป็นที่จดจำไม่แพ้กับเตียวเซียนของคนอื่นๆ ให้ข้าเป็นผู้ยุติกลียุคนี้เถอะ ท่านแม่ทัพ ให้ข้าตีกลองให้ท่านเถอะนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อผักกาดนะคะ ลงเสียงภาษาไทยให้กับตัวละครไต้เกี้ยวในเกมบันทึกลับสามก๊กค่ะ ความรู้สึกแรกนะคะ ที่ได้พากย์เกมนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วก็ชอบเล่นเกมจีน ชอบอะไรแนวจีนๆอยู่แล้วค่ะ ตัวละครไต้เกี้ยวเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นหญิงงามร่มเมือง มีความอ่อนโยน มีความสุภาพนะคะ ก็เป็นตัวละครที่ใช้น้ำเสียงที่เราคุ้นชินอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปค่ะ คิดถึงท่านเหลือเกิน ตอนนี้ท่านสบายดีไหม ได้ยินว่ามีคนสร้างปราสาทนกยูงทองแดงขึ้นมา
สวัสดีค่ะ กุลธิดาประทุมทิพย์นะคะ หรือว่าชื่อเล่นสตางค์ค่ะ วันนี้นะคะตังก็ได้รับหน้าที่ให้มาลงเสียงภาษาไทย ตัวละครเสี่ยวเกี้ยวในเกมบันทึกลับสามก๊กค่ะ สำหรับความรู้สึกแรกนะคะที่ได้รับเลือกให้มาให้เสียงตัวละครนี้ เราก็รู้สึกว่า ในเกมเนี่ยได้ทำการตีความแล้วก็ออกแบบกราฟิกของตัวละครเนี่ยออกมาให้มีความสวยสดใสน่ารักพอสมควร ดังนั้นเราก็เลยคิดว่า เฮ้ย มันก็มีความท้าทายอะค่ะ แต่ว่าเราก็มั่นใจว่า ที่ character เสียงของเราถูกเลือกให้มาเข้ากับตัวละครนี้อาจจะเป็นเพราะว่าทุกๆคนได้เล็งเห็นความโมเอะในตัวเรานะคะ <laughs> ค่ะ ก็มีความรู้สึกดีใจที่1ได้เข้ามาสร้างสรรค์ตัวละครนี้ 2 ก็คือได้ร่วมให้เสียงพร้อมกับผู้ให้เสียงที่มีความสามารถทุกๆท่านด้วยค่ะ การให้เสียงตัวละครเสี่ยวเกี้ยวเนี่ยนะคะ เรารู้สึกว่าเขา มีความ โมเอะมีความเป็นเด็กสาวแล้วก็มีความใสๆแถมยังมีเสน่ห์บางอย่างในตัวด้วยมีความน่ารักมีความด้วยความที่ เรื่องชื่อว่าเป็นสาวงามในปัตตภีอะเนาะมันก็ ท้าทายเราอยู่พอสมควรที่จะอยากจะให้ ความรู้สึกเนี้ยมันส่งออกไปถึงคนดูคนเล่นนะคะว่าเขาเป็นสาวน้อยที่น่ารักจริงๆนะ
ตอนนี้ท่านพี่กำลังคิดถึงข้าบ้างไหม ตอนนี้ท่านพี่กำลังคิดถึงข้าบ้างไหม ให้เสียวเกี้ยวเต้นรำให้ท่านชมเถอะนะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกรวิทย์ธนาพรนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าฟิล์ม วันนี้ผมได้มีโอกาสได้มาพากย์ตัวละครเตียวเลี้ยวในบันทึกลับสามก๊กนะครับผมรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่าการที่ผมได้เป็นหนึ่งในคนที่ให้เสียงพากย์ตัวละครเตียวเลี้ยวในบันทึกลับสามก๊กเนี่ย ทำให้ผมภูมิใจมากเลยครับ ส่วน ตัวแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวละครเตียวเลี้ยวเนี่ย พากย์ค่อนข้างยากอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็พยายามอย่างเต็มที่ครับ ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับเกมนี้นะครับผม ยังไงก็ขอฝากตัวด้วยนะครับ กับตัวละครเตียวเลี้ยวในบันทึกลับสามก๊กครับผม ฝากด้วยนะครับ ต่อให้ต้องบุกน้ำลุยไฟข้าก็ไม่กลัว มหาอุปราชโจ เป็นเจ้าชีวิตของข้าเตียวเลี้ยว
สวัสดีครับณัฐพงษ์จอมจันทร์ชื่อเล่นชื่อโด้ครับได้รับเลือกให้ลงเสียงภาษาไทยตัวละครที่ชื่อว่าจูกัดเหลียงขงเบ้งครับภายในเกมบันทึกลับสามก๊ก ความรู้สึกแรกที่ได้รับเลือกให้ลงเสียงนี้ก็คือเป็นความรู้สึกที่เป็นเกียรติ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นความท้าทายใหม่ในการพากย์ด้วยครับเพราะว่าปกติพากย์หนังพากย์ซีรีส์ตอนนี้ได้มาพากย์เกม ก็ถือว่าเป็นความท้าทายใหม่ของบทบาทการพากย์เลยละครับ พอได้รู้ว่าได้รับเลือกให้พากย์ตัวละครตัวไหนผมก็ไปสืบค้นหาข้อมูลเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวละครตัวที่ผมพากย์อยู่ ขงเบ้งเนี่ยเขาเป็นกุนซือเป็นคนสำคัญของจ๊กก๊กหนึ่งในสามก๊กครับ มีความสามารถมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองเรื่องของการทูตแล้วก็ยังเป็นนักปราชญ์ด้วยนะครับ การได้รับเลือกพากย์ตัวละครตัวนี้ผมรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็เป็นความท้าทายแบบสุดๆเลยฮะ มัน ถามว่ายากหรือง่ายมันก็ ไม่ได้ยากและไม่ได้ยากเกินไปไม่ได้ง่ายเกินไปแต่มันเป็นความท้าทายที่สนุกครับ ทุ่มเทสติปัญญาและความสามารถตราบจนชีวิตหาไม่ คิดการใหญ่ ใจต้องนิ่ง สวัสดีครับ